ทุกคนกลับมาแล้วแมงกิไปเข้าน้ำมาเฉยๆ โอ้ โอ้แกะง่ายดีใช่ไหม ให้ยให้ยมันคนเดียว แต่ยังไม่ให้ทุกคนดูว่ามันคือตัวอะไร อืมมันต้องแกะพลาสติกออกด้วยอ่ะ รอแป๊บนึงไปเอากระจายก่อนครับ มีสกอตเทปด้วย
กรรไกรอย่าวิ่ง
เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ยายมันดูกะก่อน ยายมัน
อืม
ไม่ดูหรอก
แกะโชว์เลย
นี่แม่มันนี่คืออะไร
ไม่เอาไอ้
นี่มันก็จะเป็นผมประมาณนี้ อุ้ยอยากได้ตัวเนี้ย
อืม
แล้วก็อยากได้ตัวนี้ อยากได้ตาเอิ่ม ตาหัวใจ แล้วก็ตานี้แล้วก็ตานี้ด้วย
เอาแกะเลยลุ้น
ขอให้ได้ตาหัวใจ ตาถูก เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ ขอแอบดูตาก่อน ได้ตาชี่ แล้วก็อยากได้ตานี้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีตัวสีมาเนี่ยมีตัวสี อยากได้ตานี้ นี่แม่
อ่ะนั่น
อู้
ทำลื่น
อู้อ่ะอ่ะอ่ะ
ให้เพื่อนดูเลย
หนึ่งสอง พี่กา นี่
ขอบคุณเพื่อนด้วย
ขอบคุณนะจำทุก ติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งปุ่นซ่าด้วยนะคะ อย่าลืมกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแล้วก็กดหัวใจด้วยนะ ชอบปุ่นซ่าชอบปุ่นซ่ากดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแล้วกดหัวใจให้ด้วยนะทางยูทูบด้วยนะคะบ๊ายบาย